สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ และสวัสดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบพี่หมีสอนออนไลน์อีกครั้งนะครับ ในวันนี้พี่หมีมีเนื้อหาสาระดีๆ มานำเสนอนะครับ จะเป็นเรื่องใดนั้นมาติดตามรับชมได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ พี่หมีขออนุญาต นะครับนำเสนอในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนของเรา ซึ่งมีทั้งหมด 5 on ประกอบไปด้วย On-site คือ หากเกิดนะครับโรงเรียนสามารถเปิดในสถานการณ์ปกตินะครับได้ โรงเรียนนะครับมีมาตรการป้องกันใน 44 มาตรการด้วยกัน นะครับ ตามที่กระทรวงศึกษาและกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดขึ้นไว้ 2. On Air นะครับคือ การเรียน ผ่านนะครับ ช่องทางของ DLTV โดยครูแบนนะครับ และช่องทางที่ 3 นะครับที่นักเรียนนะครับและเด็กๆเนี่ย ได้เรียนรู้ในปัจจุบันคือการเรียนนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับได้แก่ Line Zoom Facebook นะครับ อันที่ 4 นะครับ On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะครับ ที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับแล้วคุ้นชินก็คือ IAD Class ใช่ไหมครับ นะครับหลายๆคนได้เรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างสนุกเนาะ นะครับ และช่องทางสุดท้ายคือ On Hand นะครับคือนะครับนักเรียนนะครับได้เรียนรู้ผ่านจากแบบฝึกหัด สมุดหนังสือนะครับที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้ นะครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ ตลอดจนถึงนะครับได้รับความรู้ใหม่ๆจาก คุณครูประจำวิชาที่ได้มอบหมายให้กับนักเรียนนะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาที่พี่หมีสอนออนไลน์จะมอบให้เด็กๆหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย ทราบไหม ใช่ครับเป็นเรื่องราวของพุทธสาวกนะครับ ซึ่งพี่หมีนะครับได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้คือเรื่องราวของสามเณรบัณฑิต นะครับก่อนอื่นเลย คำว่าพุทธสาวกคืออะไรครับเด็กๆ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวพี่หมีจะเฉลยให้ฟังนะครับ คำว่าพุทธสาวกเนี่ยคือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธเพื่อนำไปปฏิบัติตามโดยมีทั้ง พุทธสาวกนะครับที่เป็นผู้ชายและพุทธสาวิกาที่เป็นผู้หญิง ในชั้นนี้นะครับเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของสามเณรบัณฑิตนะครับซึ่งนะครับ เหมาะเกี่ยวกับนักเรียนเพราะอยู่ในช่วงชั้นและระดับเดียวกัน ประวัติของสามเณรบัณฑิตนะครับสามเณรบัณฑิตเดิมชื่อบัณฑิตแปลว่าผู้มีปัญญา เป็นบุตรของโยมอุปถัมภ์พระสารีบุตร ขณะที่มารดาตั้งครรภ์ได้เกิดอาการแพ้ท้อง โดยอยากทำบุญจึงถวายอาหารแด่พระสงฆ์จำนวน500รูป และในวันที่ท่านเกิด ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้านกลายเป็นทาสที่มีความฉลาด เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่าย เมื่อเด็กชายบัณฑิต มีอายุได้7 ขวบจึงขอบิดามารดาบรรพชาขอเป็นสามเณร โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ เช้าวันหนึ่งสามเณรบัณฑิตได้ไปบิณฑบาตกับพระสารีบุตรในหมู่บ้าน ระหว่างทางสามเณรบัณฑิตเห็นคนกำลังขายน้ำ จากลำคลองเข้านา เห็นช่างทำธนูกำลังดัดลูกธนูและเห็นช่างไม้กำลังถากไม้ให้เป็นโค้งเพื่อทำล้อเกวียน จึงเกิดความสงสัยและซักถามพระสารีบุตรว่า เขากำลังทำอะไร พระสารีบุตร จึงได้อธิบายให้ฟัง สามเณรได้ฟังคำตอบ แล้วจึงคิดในใจว่าน้ำ ลูกธนูและไม้ไม่มีจิตใจแต่มนุษย์สามารถควบคุมบังคับ ให้เป็นไปตามความต้องการได้ มนุษย์ที่มีจิตใจก็ย่อมจะ ฝึกอบรมจิตใจของตนได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นสามเณรบัณฑิตจึงขออนุญาตพระสารีบุตร กลับกุฏิ ก่อนเพื่อฝึกสมาธิจนรู้ธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น เป็นอย่างไรบ้างครับ กับเรื่องราวที่ พี่หมีได้นะครับนำเสนอให้เด็กๆในเรื่องนี้นะครับมีคุณธรรมสอนใจด้วย นะครับคือสามเณรบัณฑิตนะครับเป็นผู้ที่มีความเป็นไงลูก ช่างสังเกตใช่ครับช่างสังเกตสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ นำไปคิดไตร่ตรองจนเกิดปัญญา และเป็นผู้ที่มุ่งมั่นในการศึกษาใส่ใจในการศึกษาตลอดเวลา นักเรียนอยู่ในช่วงวัยเดียวกันก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้ ตั้งใจขยันนะครับ เช่นเดียวกับสามเณรบัณฑิต นะครับ ในวันนี้ นะครับ พี่หมีก็นำเรื่องที่มาฝากให้เด็กๆนะครับ ได้เรียนรู้หนึ่งเรื่องนะครับ ในวันนี้ ก่อนจะจากกันไป พี่หมีขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะครับ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคในการ พบกับโรคระบาดในครั้งนี้ นะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ